ไอโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ใน map Blue Lock Rivals อีกแล้วนะครับซึ่งเป็น map เตะบอลเลโก้ของ Blue Lock นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่เล่นสนุกเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ ตอนแรกว่าจะทำสไตล์อิซางิก่อนนะก็คือเนี่ย อีโกอิ เอาง่ายๆคือเนวอิซางินั่นแหละแต่ว่านี่ผมสงสัยว่าถ้าเกิดเราเล่นซาเอะในณปัจจุบันเนี่ย มันยังไหวไหมวะซึ่งซาเอะเนี่ยแทบจะเป็นแบบว่าโอคาร์ตัวแรกๆเลยนะครับซึ่ง เป็น skill ที่ไม่ค่อยจะมีในการเตะสักเท่าไหร่นอกจาก ulti กับ skill B ซึ่ง skill ปกติแล้วเนี่ยมันเตะไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่มันเบามากเลยนะซึ่งต้องมีศัตรูด้วยนะ ตอนนี้คือแบบผมบอกเลยว่าอยากรู้ว่ามันจะ support เพื่อนได้มากแค่ไหนคือวันนี้เราไม่ต้องเอาไฮไลท์ในการเตะเข้าประตูแต่เราแค่ต้องการส่งให้เพื่อนและให้เพื่อนทำประตู ให้ได้ก็เพียงแค่นั้นพออันนี้กูต้องเซ็นเซอร์ป่ะเนี่ย มันแปลกๆก็เปล่า ทำไมมันโป อ้าว อะไรอ่ะ อ้าวยิงไม่เข้าด้วยเจริญละมึง ตอนนี้ไม่มีทีมไหนแบบอยู่กับเราเลยนะไม่มีคนไหนมาอยู่ทีมเดียวกับเราเลย อย่างนี้มึงเล่นลิ้นไงไม่เป็นไรกูคนเดียวก็ได้ เล่นลิ้นใช่ไหม นี่ไง คือซาเอะมันมี skill ที่แบบมันดึงกระชาก มันจริงๆคือผ้าผักนะนั่นแหละคือไอ้แม่เมื่อกี้มันเล่นเยอะไงอยากดอกใช่ไหมอยากดอกเนี่ยรู้ซะว่ากูเป็นพี่ชายมึงนะลินนี่คือซาเอะเอง เรียบร้อย โอเค อ้าว ulti มาพอดีเลย ใครอยากเล่าหรือกับผมไหมครับผมถามแค่นี้แหละ โอ้มันแย่งผมไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนส่งมา นี่ไกเซอร์ไม่รู้กูยิงข้าหรือเปล่า ถ้ายังทำตัวเป็นน้องชายของฉันอยู่แล้วก็ นายก็ไม่มีทาง ก้าวข้ามฉันไปได้หรอกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเตะเองกองหน้า เบม ท่าอย่างเท่อะครับ และคือบวกกับโฟของไกเซอร์มันทำให้ยิงแรงขึ้นนะ ผมบอกเลยแบบแม่งโคตรสะใจ เฮ้ยอย่างนี้แย่ละ เฮ้ยยิงเข้าวะโอ้ยยิงเข้าได้ แต่เพื่อนเรายังดีนะที่จะส่งมาให้เรานะเราก็จะเต็มใจส่งให้เพื่อนเหมือนกันหลังจากนี้เพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมอยากเตะเองเพราะว่าผมเปิดติด้วย ซาเอะมีหลาย skill นะแบบไม่จับบอลกับจับบอลนะมันจะมีแบบไอ้นี่ด้วย เนี่ยปัจจุบันผมว่ามันก็ยังเล่นได้นะ มันจะเตะแล้วมันจะเตะแล้วอย่างนี้เราก็แย่งไม่ได้เราต้องฝากความหวังไว้ที่ประตู มานะ ส่งมากับหลังกันแล้วนะ เดี๋ยวเราส่งคืนให้ ส่งมากลับหลังแล้วก็ไปอยู่ข้างหน้า เฮ้ย skill ไหนคือมันส่งวะอ๋อคือ skill C ใช่ไหมแต่เรากดไปใช้ผลักแล้วไงคือตอนแรกผมจะส่งให้เพื่อนเว้ย โอ้โหแย่เลยคือลินมันแย่งเราไปนะ อ้าวแต่ skill ที่มันส่งอ่ะมันคือ skill C skill ผลักอ่ะคือแบบตอนไม่จับบอลนะมันจะผลักแต่ถ้าจับบอลมันจะส่ง เออนั่นแหละสวยเพื่อนเราขอโทษเราขอโทษคือจริงๆผมกด C ย้ำๆไงเพื่อจะส่งให้เพื่อนแต่แบบแม่งทะลึ่งไง ทะลึ่งแย่งไว้ก่อนไอลินอ่ะผมก็เลยได้ skill ผลักมาแทนนะ ผมอยากกลับพาร์ทแบบสมบูรณ์ รับได้ไหม นายทำไมนายไปอยู่ซ้าย <laughs> คือประตูผมเริ่มมึนแล้ว เดี๋ยวเราให้ประตูผมแม่งตั้งสติก่อน ส่งให้เพื่อน ไปเลยไปเลยไปเลยอันนี้เราพาส่งให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วคือ skill ส่งของ ไอซาเอะเนี่ยมันการันตีเลยนะเฮ้ยกูไม่อยู่ไกลไปกูไม่อยากโดนกูไม่อยากวิ่งไปกอดอ่ะแล้วกูไม่อยากโดนจิกหัวด้วย
赤い衝動に身を委ねろ。俺は俺だ。俺はエゴイスト。
โอ้โหแล้วคือตอนนี้ bug เลยคือผมกดใช้ Meta Vision อยู่ไงแล้วมันเผอิญแบบมันกด ulti พอดีแล้วแบบพอเวลามันหมดอะใช่ปะแม่งภาพเป็นสีชมพูอย่างงี้เลยไอ้เหี้ยกูปวดตา เฮ้ยบอลกระชอก เฮ้ยบอลแม่งยังไปเฮ้ย รับโอเคยังยิงไม่เข้าไปเพื่อน ไปข้างหน้าสิเพื่อนน่าจะมี skill V นะ เออ แม่งเล่น support จัดอะแต่ผมส่งบอลยังไงแบบให้เข้าตีนแบบไม่ต้องใช้ skill C อะโอเคตอนนี้ภาพเป็นปกติแล้ว เราพยายามอย่าให้ไอลินฝั่งนู้นนะแม่งได้ใช้พอ skill อะตอนเนี้ย skill B มันไอ skill C ที่มันตัดบอลอะน่าเกลียดเกิน โอเคอันนี้เพื่อนเราตัดบอลไปฝั่งนู้นนะ ถือว่าทำได้สวยนะเอาจริงคือถ้าบอลไปอยู่ฝั่งตรงข้ามใกล้ประตูเนี่ยมันทำให้โอกาสแบบเราเสียประตูได้ยากลงด้วยนะ อันนี้ลด cooldown หลายๆอย่างเลย ไอ้เหี้ยมันโหมันมีดอนลิโซ โอ้โหแล้วมันมีลินด้วย โอ้แย่งไม่ได้ด้วยโอ้โหมันสไลด์เกินสวย นายต้องเข้าใจนะเราจะส่งให้นายแล้วเว้ยแต่แม่งกดดันเราทุกช่องทางเลยไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ สวยอย่างไรเพื่อนเราก็ยิงได้นะ คือเราบอกแล้วเราไม่ได้มาเพื่อทำประตูเรามาเพื่อส่ง เอาสิเว้ยเอาสิเว้ย ฝั่งข้ามหนีไปแล้ว ยังไง ยอมแพ้เลยทีนี้โอ้โหเหลือไอ้หัวเหลือตัวเดียว เรียบร้อย เข้าไหมนั่น เฮ้ย อันนี้คืออะไร เรียบร้อยโอเคอย่างไรก็แย่งกลับมาได้ แล้วยิงไม่เข้าเลยนะอันนี้จะกด C ย้ำๆหรือเปล่า ติมา แม่งตอนนี้กูเห็นลินแบบเต็มเซิร์ฟอะช่วงเนี้ยเดี๋ยวมันจะ nerf นะ แต่ผมอัพคลิปไปไม่รู้ว่ามันจะ nerf หรือยังนะแต่แบบผมว่ามันน่าจะ nerf ไปแหละ ผมน่าจะลงคลิปนานอยู่เหมือนกัน อีโตชิลินโว้ย ไป ยิงไม่เข้าเพื่อนมันก็กดตีเถอะไปทางนั้นอะ อ้าวเรียบร้อยไอ้นี่คือฝั่งนู้นประตูไม่มาพอดีเลยเว้ย ไอ้นี่มาถึงปุ๊บกระเด็นปั๊บ ออกเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วโอ้โหมา30วิสุดท้าย อุ้ยรับได้ ทำไมนายไม่เข้ามาแต่แรก นี่นะผมจะกดใช้ skill B เตะนะปุ๊บปุ๊บ นี่อุ้ยแล้วเข้าด้วยไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งอ่ะคือ skill เนี้ยเป็น skill ที่ต้องกดแล้วมีฝั่งตรงข้ามนะ skill B ไอ้ท่าเตะของซาเอะและเป็นท่าเตะโคตรเบาอ่ะแล้วผมไม่ได้กดโฟของไกเซอร์นะเพราะว่ามันไม่มี เรียบร้อยแย่งโคตรง่าย ไหนดูดิ คือโฟของไคเซอร์แม่งแบบโคตรแรงอ่ะดูดิคือแบบส่งตรงนี้ไปถึงประตูอ่ะ แต่ถ้าแรงดีๆน่าจะเข้านะ ผมว่าโฟของไกเซอร์น่าจะดีสุดแล้วณปัจจุบันผมว่าแนะนำส่งไว้น่าจะดีกว่านะจักรพรรดิอ่ะ เอาละเป็นไงบ้างครับสำหรับสไตล์ของซาเอะในวันนี้ครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าต่อให้มันจะเก่าจะแก่หรือยังไงก็ช่างนะครับหรือเล่นยากเนี่ยผมมองว่าถ้าคนเล่นดีเล่นเป็นๆเนี่ย แม่งโคตรมีประโยชน์นะซาเอะแต่แบบมันอาจจะแพ้แบบตอนเวลาส่งแบบ ส่งถึงตีนแบบ 100% อ่ะคือมันจะแพ้ดอนโดเรโซนิดหน่อยแต่มันไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับถ้าเราแบบ ยืนจุดที่ดีนะ แต่เมื่อกี้เนี้ยผมไม่รู้ไงว่าฝั่งตรงข้ามมีดอลเลโซผมก็เลยกดส่งไปก่อน แล้วมันมาตอนจังหวะที่แบบผมกดส่งพอดีนะ โอเคแต่คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน ไม่น่ามีอะไรแล้วแต่ผมลังเลอยู่ว่าผมอัดวันนี้ผมอัดคลิปของสไตลินกับซาเอะพร้อมกันเลยซึ่งผมยังไม่รู้ว่าอยากลงคลิปไหนก่อน แต่ถ้าเกิดแบบ ลงซาเอะก่อนก็น่าจะเป็นคลิปนี้ลงก่อน เพราะจริงๆอลินอัดก่อนนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อยากเห็นสไตล์อะไรหรือว่า combo อะไรก็บอกได้นะครับ ไว้เจอกันครับผม